กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานในวันนี้นะครับว่า มีสถานการณ์น้ำท่วมนะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมถึง ยี่สิบห้า กันยายนนี่ สามสิบห้า จังหวัดนะครับและเฉพาะวันนี้ปัจจุบันนี้ยังมี สิบหก จังหวัดนะครับที่ยังมีปัญหาน้ำท่วม สิบหก จังหวัดนี้ก็มีเชียงรายเชียงใหม่น่านลำพูนแพร่เพชรบูรณ์พิษณุโลกสุโขทัยเลยหนองคายอุดรธานีขอนแก่นชัยภูมิปราจีนบุรีพระนครศรีอยุธยาและลำปางท่านผู้ชมฮะลำปางมีทั้งหมด สิบสาม อำเภอตอนนี้มีปัญหาน้ำท่วมนะครับที่หนักๆก็ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางคุณพดุงศิลป์ศรีชัยโยจะรายงานมาสดๆจากที่นั่นนะครับ
ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ของบ้านแม่ไฮหมู่สองตำบลนาแสงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับ ไม่ไกลจากจุดที่ผมรายงานเมื่อช่วงเย็นก็คือบ้านนากิมตำบลนาแสงจุดนี้คือจุดใกล้กันเป็นพื้นที่ต่อเนื่องกันนะครับแต่ว่าเป็นคนละหมู่บ้านแต่ว่าอยู่ในแนวเดียวกับคู่ขนานนะครับไปกับริมแม่น้ำวังแน่นอนครับน้ำย่อมไหลท่วมสูงทั้งบ้านนากิมและบ้านแม่ไฮจุดนี้นะครับด้านหลังผมคือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าผมไม่สามารถเดินเข้าไปลึกไปกว่านี้ได้เนื่องจากว่าแค่เลยพ้นเสาไฟเสาไฟฟ้าต้นแรกทางซ้ายมือไปเนี่ยระดับน้ำ ตั้งแต่เอวลงไปแล้วคุณผู้ชมครับตั้งแต่หนึ่งเมตรนะฮะแล้วก็ผมก็เดินสำรวจหยุดหยุดอยู่แค่ตรงนั้นเนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลากลางคืนแล้วก็สองข้างทางเนี่ยนอกจากเป็นบ้านเรือนของประชาชนแล้วก็ยังมีเอ่อเป็นป่ารกร้างป่ากกนะครับเนื่องจากว่าชาวบ้านก็เตือนนะครับว่าไม่แนะนำให้เข้าไปลึกกว่านี้เนื่องจากอาจจะมีพวกสัตว์เลื้อยคลานอยู่แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอ่อ นั่งรถเข้าไปได้นะครับจึงทำให้ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นภาพบรรยากาศในพื้นที่ของหมู่สองบ้านแม่ไฮตรงจุดนี้เท่านั้นแต่ว่าต้องบอกก่อนครับว่า รอบๆตัวผมเนี่ยแทบจะกลายเป็นหมู่บ้านร้างนะครับเนื่องจากว่ามีชาวบ้านบางส่วนเนี่ยเลือกที่จะอพยพออกไป พักอยู่พักอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวนะครับวัดนากิมใต้นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ชั่วคราวที่อยู่บนริมถนน นะครับแต่ก็ยังมีบางส่วนนะครับเลือกที่จะ อยู่บ้านเพื่อเฝ้าทรัพย์สินของตัวเองนะครับแต่ว่าก็ยังมีน้ำ มีไฟอยู่ส่วนน้ำยังไม่สามารถใช้การได้ส่วนห้องน้ำก็ไม่สามารถใช้การได้แล้วเช่นกันนะครับนี่คือสภาพของบ้านแม่ไฮนะครับซึ่งติดกับริมแม่น้ำวังซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าระดับน้ำ ทยอยขึ้นสูงเรื่อยๆนะครับเนื่องจาก เขื่อนกิ่วคอหมาที่อยู่ถัดขึ้นไปด้านบนเหนือของจังหวัดลำปางเนี่ยทยอยปล่อยน้ำมาเรื่อยๆนะครับทำให้แม่น้ำวังเนี่ยเป็นแม่น้ำที่รับน้ำมาจากเขื่อนกิ่วคอหมา ระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆทำให้ไหลท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอเกาะคาครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะฮะ เหมือนกับหมู่บ้านร้างนะครับก่อนหน้านี้เมื่อไม่ถึงสักประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาผมได้เดินลงพื้นที่สำรวจบ้านแม่ไฮไปกับท่านนายกอบตนาแสงนะครับนั่นคือนายประดิษฐ์ปงหารท่านได้พาผมลงพื้นที่ไปดูอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เมื่อช่วงเย็นก็ได้พาไปดูพื้นที่นากิมนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่แม่ไฮเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในการดูแลของอบตนาแสงเช่นกันซึ่งเมื่อไปถึงก็ลักษณะชุมชนเนี่ยก็คล้ายๆกับบ้านนากิมนะครับแน่นอนน้ำท่วมบ้านเรือนที่อยู่ริมแม่น้ำวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นายกอบตนาแสงนาแสงนายประดิษฐ์ก็บอกกับผมว่าจุดนี้เป็นจุดแรกที่รับมวลน้ำมาจากแม่น้ำวังนะครับมีบ้านเรือนประชาชนประมาณหนึ่งร้อยหลังคาเรือนซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ให้มีการเตรียมพร้อม ยกสิ่งของ ให้สูงขึ้นแล้วนะครับซึ่งชาวบ้านก็รีบปฏิบัติตามเป็นอย่างดีและเมื่อน้ำท่วมนะเมื่อเอ่อเมื่อน้ำเริ่มท่วมสูงขึ้นทางอบตนาแสงก็นำสิ่งของบรรเทาทุกข์พวกน้ำอาหารเข้าไปเยียวยาเบื้องต้นซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ก็พร้อมรับมือแล้วมาพอสมควรและก็บางส่วนนะครับก็เลือกที่จะอยู่ในบ้านไปก่อนแน่นอนครับนายกอบตนาแสงก็บอกว่าสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังนั่นก็คือระดับน้ำน่าจะพุ่งสูงขึ้นอีกในคืนนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนายประดิษฐ์ปงหารนายกอบตนาแสงกันครับ
หมู่บ้านแม่ไฮหมู่ที่สอง
อืมครับ
ตำบลนาแสง
อืม
ครับก็พื้นที่นี้เป็นที่หมู่บ้านหมู่ที่สองนี่ก็ รวมทั้งสามหมู่บ้าน
อ่า
เป็นสามหมู่บ้านหมู่หมู่นาแสงหมู่หกและแม่ไฮหมู่สอง
อืม
นากิมหมู่ที่เจ็ด
อืม พื้นที่ตรงนี้ ชาวบ้านได้รับผลกระทบเท่าไหร่กี่หลังคาเรือน
ชาวบ้านได้รับผลกระทบประมาณเดี๋ยวนี้อยู่เก้าสิบสองครัวเรือน
อืม
หลังคาเรือนนะฮะ
ตอนนี้คือเฉพาะเอ่อบ้านแม่ไฮ
บ้านแม่ไฮ
อืม
ครับ
ทำไมตรงนี้น้ำมันมาจากไหนครับท่านนายกช่วยเล่าทิศทางของน้ำให้ผม
น้ำจะมาจากที่ทางมาจากน้ำแม่วัง
น้ำมันมาจากไหน อ่า
ไหลผ่านจากบ้านนาแสงเข้ามามาแม่ไฮเพราะบ้านมันติดกัน
ครับ
มันเป็นถนนมาตามมาตามถนน
ครับ อืม
แล้วเข้ามาที่บ้านหมู่บ้านแม่ไฮ
อืม
จากบ้านแม่ไฮก็ไปถึงบ้านนากิ่มหมู่ที่เจ็ด
อืม
มันจะมันจะต่อเนื่องกันเลยเพราะหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ติดติดกัน
อืม อืม
นะ
แสดงว่าตรงนี้คือเป็นพื้นที่รับน้ำก่อนหมู่บ้านนากิมที่ไป
ครับ รับรับก่อน
อ่ารับก่อนแล้วก็ต่อไปก็เป็นนากิม
ครับรับ เป็นนากิม
อืม
มากิม
ตรงตัวนี้ทั้งหมดเลย
ตรงนี้มันทั้งหมดเลย
อืม
ครับ
ครับครับ เห็นว่านายกบอกเมื่อกี้บอกว่าระดับน้ำนี่คือน่าจะสูงขึ้นใช่ไหมฮะ
จะสูงขึ้นครับเดี๋ยวนี้น้ำกำลังขึ้นครับ น้ำครับเป็นจากเขื่อนกิวข้อมาแล้วก็เขื่อนกิวลมกำลังปล่อยน้ำขึ้นกำลังน้ำกำลังขึ้น
ตอนนี้นะ จากนั้นผมได้เข้าไปพูดคุยกับชาวบ้านนะครับที่เตรียมพร้อมรับมือน้ำท่วมสูงอย่างคุณพี่ผู้ชายท่านนี้ก็บอกว่ารู้สึกกังวลใจนะครับว่าน้ำอาจจะท่วมสูงกว่านี้พร้อมกับพา ผมแล้วก็ช่างภาพเนี่ยเข้าไปดูในบ้านนะครับไปดูการเตรียมพร้อมการยกสิ่งของขึ้นที่สูงอยู่ภายในบ้านนะครับก็ดูแล้วก็มีการเตรียมพร้อมส่วนหนึ่งนะครับแต่คุณพี่ท่านนี้ก็บอกว่าก็คาดหวังว่าน้ำน่าจะไม่ท่วมสูงไปกว่านี้ซึ่งหากเทียบกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ระดับน้ำท่วมถึงเข้าไปในตัวบ้านแล้วคุณพี่เขาก็พาผมชี้เข้าไปจุดที่เป็นคราบสีน้ำตาลที่คุณพี่บอกว่าน้ำเพิ่งลงไปเมื่อช่วงกลางวันนะครับตอนเย็นน้ำก็กลับขึ้นมาท่วมสูงอีกครั้งหนึ่งแล้วจากนี้ก็หวังว่าน้ำน่าจะลดระดับลงไปฟังเสียงของชาวบ้านแม่ไฮหมู่สองกันครับ รู้สึกไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้ข้าวของก็เก็บเทินขึ้นที่สูงยกสูงหมดแล้ว
อืม อ่า
ก็ก็ไม่กังวลเท่าไหร่เพราะว่าน้ำมันมันมาไม่เร็วครับ
อ๋อมันค่อยๆไหลขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ครับผม ค่อยๆหนุนขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
ก็ใกล้จะถึงของจุดที่เมื่อคืนนะครับนี่นะ
อ่ะจนจนถึงตอนนี้ น้ำระดับน้ำมันทรงตัวหรือหรือหรือมัน
เพิ่มขึ้นครับ
เพิ่มขึ้นนะ
ครับเพราะมันแห้งไปแล้วรอบนึง
อ่า
ตอนเช้าแห้งตอนเช้าไปแล้วรอบนึง
ครับ
ครับ
แบบนี้ถ้ามันแนวโน้มมันจะขึ้นเนี่ย พี่วางแผนอะไรยังไงบ้างจะอพยพออกไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวหรืออะไรยังไงไหม
ก็คง ก็คงต้องออกไปก่อนครับเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะจะเยอะกว่าเดิมหรือว่าจะเท่าปีห้าสี่
อืม อืม
ถ้าถ้าเยอะกว่าปีห้าสี่ก็ต้องรีบออกไปก่อน
อืมอืมอ่ะพูดถึงการช่วยเหลือเบื้องต้นมีหน่วยงานไหนเข้ามาอย่างนอกจากอบต
ก็มีหลายหน่วยงานเหมือนกันครับ
นาแสง อ่ะเริ่มมีเข้ามาแล้วนะ
ครับของคุณบินบรรลือฤทธิ์ก็เข้ามาแล้ว
อ่า อ่า อ่าอ่า
ครับผม
น้ำอาหาร
ครับผม
แล้วไฟก็ยังใช้ได้อยู่
ไฟไฟฟ้ายังใช้ได้อยู่ครับ
ห้องน้ำเป็นไงบ้างยัง
ห้องน้ำผมต้อง
ขับถ่ายได้ดีอยู่ไหม
ไม่ไม่ครับในที่บ้านนี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้แล้ว
ครับโซนนี้ทั้งโซนเข้าไม่ได้หมดแล้ว
อืม
ก็ต้องไป ที่เข้าที่สวนที่ ข้างบนนะฮะ
อ๋ออีกนิดนึงอยู่กันกี่คนเนี่ย
อ๋ออยู่ ถ้าอยู่ที่นี่อยู่สองคน
ครับ อ่ะ
น้องอยู่เชียงใหม่น้องก็ได้ยินข่าวว่าน้ำท่วมก็ลงจากเชียงใหม่มา
กำลังจะมาหา
มาแล้วครับมาถึงเมื่อเช้า
มาแล้วนะ อ๋อก็กำลังจะมา
เออมาถึงเมื่อคืนครับ
อ่า รู้สึกไงคุณผู้ชมครับตั้งแต่คืนนี้ไปจนถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ต้องเฝ้าระวังเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับน้ำจากแม่น้ำวังที่จะไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนอีกครั้งและต้องดูว่าระดับน้ำจะสูงขึ้นไปกว่านี้หรือไม่สำหรับในวันพรุ่งนี้ผมก็ยังคงสำรวจในพื้นที่ของจังหวัดลำปางอย่างต่อเนื่องครับเนื่องจากว่ามีรายงานว่าพื้นที่ของอำเภอสบปราบอำเภออำเภอห้างฉัตรที่
ตอนนี้
น้ำจากแม่น้ำวังเนี่ยไหลผ่านมาก็เริ่มที่จะได้รับผลกระทบแล้วและในเร็วๆนี้มูลนิธิยังมีเราโดยสถานีข่าวท็อปนิวส์ก็จะลงพื้นที่ยังอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางเพื่อนำถุงยังชีพที่ได้รับบริจาคมาจากแฟนสถานีข่าวท็อปนิวส์มาบรรเทาทุกข์มาเยียวยาเบื้องต้นให้กับชาวบ้านที่อำเภอเกาะคาอย่าลืมติดตามความเคลื่อนไหวที่สถานีข่าวท็อปนิวส์นะครับและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางช่วงนี้กลับไปที่สถานีก่อนครับ
ขอบคุณครับคุณบรุงสิงห์ครับจากอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับก็พรุ่งนี้คุณพดุงศิลป์จะไปที่ห้างฉัตรจะไปที่ศพปราบนะฮะ
ขอบคุณนะครับ
ก็เกาะคาเนี่ยอยู่ตรงกลางเลยฮะท่านผู้ชมฮะอยู่ใกล้กับอำเภอเมืองติดกับอำเภอเมืองแล้วก็อยู่ใต้อำเภอห้างฉัตรอยู่เหนืออำเภอศพปราบนะฮะจังหวัดลำปางเนี่ยมีสิบสามอำเภอนะครับตามรายงานของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สิบสามอำเภอนะท่านผู้ชมฮะมีน้ำท่วมไปทั้งหมดสิบเอ็ดอำเภอนะครับมีอำเภองาวอำเภอเมืองเกาะคาเมื่อสักครู่นี้ห้างฉัตรแม่พริกศพปราบเถินแม่เมาะวังเหนือแม่ทะและแจ้ห่มนะครับ มีเพียงแค่สองอำเภอที่ไม่มีไม่มีรายงานเรื่องน้ำท่วมคืออำเภอปานและอำเภอเสริมงามนอกนั้นโดนหมดนะโดนหมด
อืม
นี่ครับที่ลำปางนะครับและที่ลำปางในวันนี้ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลคุณประเสริฐจันทร์รวงทอง บอกว่านะครับตามที่ทางกระทรวง ดิจิทัลเนี่ยนะครับพยายามประสานกับทางกสทช.ให้ประชาชนที่ จ่อหรือว่าจะมีปัญหาน้ำท่วมน้ำขึ้นเนี่ยนะครับจะต้องได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนภัย นะครับโดยให้ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประสานไปกับกสทช.นะครับแล้วก็คุณประเสริฐก็บอกว่านะครับส่งไปยังกรมประชาสัมพันธ์ทำให้ตอนนี้สี่ตำบลในอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางได้รับทราบข้อมูลซึ่งเป็นการเตือนภัยในระดับสามเป็นการแจ้งให้เตรียมพร้อมและเฝ้าระวังนะเป็นการส่งไปในระบบ เอส เอ็ม เอส นะครับเมื่อวานนี้ก็ส่งไปนะครับในหลายพื้นที่ของจังหวัดภาคใต้ นี่ฮะคือคุณประเสริฐยกตัวอย่างว่าอำเภอแจ้ห่มนะอย่างน้อยสี่ตำบลนะครับเมื่อคืนนี้ได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเรื่องของระดับน้ำใช่ไหมฮะใครที่อยู่ในในสี่ตำบลของอำเภอแจ้ห่มเนี่ยทางด้านของกระทรวงดีอีประสานกับทางปภแล้วก็กสทชนะฮะจะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปแจ้งให้ท่านทราบ
อืมอืม
นี่ฮะ
นี่นะฮะ ลำปางนะครับ
มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ